สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นโยนีนะคะ เครื่องรางมหาเสน่ห์นะคะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เป็นโยนีนะคะที่มีอักขระจารมือทุกตัวนะคะ โยนีของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ ก็จะเด่นด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ก็นิยมใช้คู่กับปลัดขิกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ โยนีของหลวงพ่อตี๋นะคะ จะมีหลายเนื้อไม้นะคะ มากๆเลย ก็คือจะมีไม้มงคลนะคะ เขาจะใช้ไม้มงคลมาเหลานะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นไม้มงคลของทนสิทธิ์ค่ะ ที่นำมาเหลาเป็นโยนีนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านนะคะจะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ เนื้อไม้นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ มีทั้งไม้งิ้วดำนะคะ ไม้มะยมตายพราย กัลปังหานะคะ แล้วก็เนื้องา ไม้พยุงนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ เครื่องรางของขลังที่มีอักขระรอยจารค่ะ โยนีนะคะ เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางนะคะ ที่แอดมินอยากแนะนำค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่โยนีกัลปังหากันก่อนเลยนะคะ โยนีกัลปังหานะคะ ก็จะหายากนะคะ เพราะว่าเขาจะทำน้อยมากค่ะ ของวัดหูช้างนะคะ อันนี้นะคะ เท่าที่ผ่านมือมานะคะ หายากกว่าเนื้องานะคะ เพราะว่ากัลปังหาเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นโยนีแล้วนะคะ หายากมากๆ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกัลปังหานะคะ ตอนนี้ที่ร้านเหลือแค่ 2 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ มีอักขระรอยจารทั้ง 2 ชิ้นเลยนะคะ หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ จารและเสกค่ะ นี่นะคะ พุทธคุณเข้มขลังแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ อักขระรอยจารเดียวกับบนปลัดขิกเลยนะคะ โยนีกับปลัดขิกนะคะ เป็นของนะคะที่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาวัดหูช้างนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องทราบดีว่าเขาจะนำมาบูชาคู่กันแบบนี้นะคะ เพราะว่าปลัดขิกค่ะ ก็เปรียบเสมือนของผู้ชายนะคะ โยนีเปรียบเสมือนของผู้หญิง หญิงชายนะคะ คู่กัน พุทธคุณเสริมกันนะคะ ปลัดขิก พุทธคุณด้านเมตตาค้าขายเจรจานะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย อันนี้ก็จะเป็นพุทธคุณหลักๆของปลัดขิกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้พยุงทั้ง 2 ชิ้นเลยนะคะ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะบูชาคู่กันแบบนี้นะคะ พุทธคุณเสริมกันค่ะ โยนีด้านเสน่ห์ก็รวมกันแล้วก็เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ นี่นะคะ เกี่ยวกับงานนะคะ ท่านใดที่อยากได้เครื่องรางที่เกี่ยวกับงานนะคะ ของานขอการเข้าหาผู้ใหญ่เจรจานะคะ ใช้ปลัดขิกโยนีของหลวงพ่อตี๋นะคะ บูชาดีมากๆ เพราะว่าแอดมินก็บูชาอยู่ทุกวันนะคะ มีตัวครูอยู่ที่ร้านนะคะ ก็ขายของได้ทุกวันนะคะ ผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเอ็นดู อันนี้นะคะเป็นพุทธคุณของโยนีและปลัดขิกค่ะ ปลัดขิกและโยนีของ หลวงพ่อตี๋นะคะ ก็ได้เรียนวิชานะคะจาก ลุงของท่านนะคะ ก็คือหลวงปู่กีวัดหูช้างนะคะ ผู้สร้างตำนานปลัดขิกสร้างโบสถ์นะคะ ของเมืองไทย ท่านใดที่ชอบเล่นเครื่องรางนะคะ ต้องรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า เป็นหนึ่งในสี่เกจิดังนะคะ ของเมืองไทยที่สร้างปลัดขิกที่มีชื่อนะคะ ก็คือหลวงปู่กีวัดหูช้างเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ หลวงพ่อตี๋นะคะ เป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่กีก็ได้ร่ำเรียนวิชานะคะ จากหลวงปู่กีโดยตรงค่ะ อันนี้นะคะ เรารับประกันแท้จากวัดนะคะ อันนี้จะเป็นไม้งิ้วดำตัวใหญ่ค่ะ เป็นไม้งิ้วดำฝังงานะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ท่านใดมีปลัดขิกตัวใหญ่ๆนะคะนำมาคู่กันได้ค่ะ นี่นะคะ เข้าคู่กันสวยมากๆ เดี๋ยวแอดมินมีปลัดขิกตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยว มาคู่กันให้ดูนะคะ แต่ปลัดขิกของแอดมินตัวนี้เป็นไม้เขยตายนะคะ นี่ เขาเรียกไม้เขยตายค่ะ ก็เป็นไม้มงคลนะคะเนี่ย ตัวใหญ่ <laughs> ปกติแล้วไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ เดี๋ยวนี้คือว่า โซเชียลนะคะเขาค่อนข้างจำกัดโพสต์นะคะ อย่างเราไปถ่ายปลัดขิกตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาก็จะตีความหมายไปอีกอย่างนะคะ เขาก็จะกลายเป็นว่า จะลบโพสต์เราออกไปค่ะ อันนี้นะคะ ก็คู่กับตัวใหญ่ได้เลยนะคะปลัดขิกและโยนีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ยูดำนะคะ ส่วนไม้ยูดำตัวเล็กมีนะคะ นี่ค่ะ ตัวเล็กสวยๆ จานแน่น ๆ เลยนะคะเนี่ยค่ะ เล่นเครื่องรางวัดหูช้างต้องเล่นที่รอยจานเลยนะคะ นี่อักขระจานมือของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เป็นโยนีนี่นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ยูดำค่ะ ไม้ยูดำ ก็ต้องคู่กับไม้ยูดำแบบนี้นะคะ เป็นให้ดูค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะอันนี้ ไม้ยูดำก็เป็นของทนสิทธิ์นะคะ มีฤทธิ์ในตัว นิยมนำมาเหลาเป็นเครื่องรางนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำเครื่องรางเขาก็จะ นิยมไม้ยูดำนะคะ มาทำเป็นเครื่องรางต่างๆค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ยูดำนะคะ สวยมากๆ คู่กันแบบนี้เลยค่ะ พุทธคุณเขาก็จะเสริมกันนะคะ เพราะว่านอกจากเบี้ยแก้แล้วนะคะ วัดหูช้างก็จะมีเครื่องรางหลักๆนะคะ ของทางร้านที่เล่นหาอยู่ตลอดว่าจะเป็นปลัดขิกและโยนีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ยูดำค่ะ ส่วนไม้พยุงนะคะ เดี๋ยวแอดมินจับคู่ให้ดูนะคะ ไม้พยุงอันนี้เป็นสี two-tone นี่นะคะ ไม้พยุงสี two-tone นี่คู่กันนี้เลยค่ะ ปลัดขิกไม้พยุง แล้วก็โยนีไม้พยุงนะคะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง ไม้พยุงก็เป็นชื่อมงคลค่ะ บางท่านก็ชอบนะคะ ชอบชื่อของเขาพยุงนะคะ อักขระจานมือค่ะ สวยทุกตัวนะคะ ไม้พยุงตัวเล็กเราก็มีนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นไม้พยุงตัวเล็กนะคะ นี่เห็นไหมคะ เข้าคู่กันสวยมากๆ ผู้หญิงผู้ชายพกได้หมดเลยนะคะ สามารถบูชาได้ทั้งหญิงและชายค่ะ เพราะว่าแอดมินก็บูชาอยู่ ก็บูชาขึ้นนะคะ ค้าขายดี เจรจา ไม่ว่าจะเรื่องใดนะคะ ผ่านทุกเรื่องค่ะอันนี้นะคะ เกี่ยวกับเจรจาดีมากๆค่ะ นี่นะคะ เป็นไม้พยุงค่ะนี่เป็นไม้พยุงตัวเล็กนะคะ ก็ปลัดขิกก็จะมีไม้พยุงตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะอักขระจารมือก็คือเป็นลายมือเดียวกันทุกตัวนะคะ เนี่ยค่ะ ลายมือของหลวงพ่อตี๋นะคะ วัดหูช้าง ไม่ว่าจะเป็นปลัดขิกนะคะ หรือเบี้ยแก้นะคะ เห็นไหมคะอักขระจารมือนะคะ ลายมือหลวงพ่อตี๋นะคะ ท่านจะงดงามนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ บางท่านเล่นหาที่ลายมือรอยจานนะคะ เวลาได้ส่องแล้วนะคะ จะหลงมนต์เสน่ห์ของรอยจานของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนเบี้ยแก้ปลัดขิก หรือโยนี หรือว่าเครื่องรางต่างๆนะคะ ที่ท่านจารอักขระลายมือนะคะ ลายมือท่านต้องเป็นลายมือเดียวกันเท่านั้นนะคะ ของปลอมมีนะคะ แต่ลายมือไม่มีเสน่ห์ของเหมือนของแท้ค่ะ นี่นะคะ ท่านใดมีอยู่ในมือนะคะ ลองเอามาส่องอักขระลายมือของท่านนะคะ มีเสน่ห์แล้วก็สวยงดงามมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลัดขิกนะคะ ไม้พยุงค่ะ ส่วนกัลปังหานะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบของทนสิทธิ์นะคะกัลปังหาเราก็มีนะคะแอดมินให้ดูนะคะ เอาตัวใหญ่ดีกว่า นี่นะคะ นี่ตัวใหญ่แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นปลัดขิกนะคะกัลปังหาและโยนีกัลปังหาชุดนี้สวยมากๆนะคะนี่ค่ะเข้ากันสุดๆนี่นะคะ ตอนนี้หายากแล้วนะคะกัลปังหา เนื้อกัลปังหาแอดมินก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเก่าค่ะที่ได้เข้ามาก็จะเป็นโยนีและปลัดขิกเนื้อกัลปังหาค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นของที่นิยมเล่นหากันนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาถ้าเป็นเนื้อนี้นะคะ เป็นกัลปังหาดำค่ะ ส่วนเนื้องานะคะ เนื้องาก็มีนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูนะคะ ถ้าเป็นเนื้องาเดี๋ยวเอาตัวขนาดกลางๆนะคะนี่เพราะว่าโยนีเหลือตัวเดียวแล้วนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นปลัดขิกนะคะ เนื้องาและโยนีเนื้องาของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะนี่นะคะ โยนีเนื้องาช้างนะคะ ตอนนี้ทางร้านเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนปลัดขิกยังพอมีแบ่งปันค่ะ เห็นอักขระรอยจานไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้องาสีขาวนะคะ หลวงพ่อตี๋ท่านก็จะจานชัดอยู่นะคะเนี่ยค่ะแอดมินซูมให้ดูชัดๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ หลวงพ่อท่านจานเห็นเป็นตัวอักขระเลยนะคะได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ของแท้นะคะ มีพุทธคุณดีและเข้มขลัง อักขระรอยจารสวยและงดงามนะคะ ลายมือต้องเดียวกันเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโยนีแล้วก็ปลัดขิกนะคะเนี่ยค่ะหลวงพ่อท่านจารทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะคะ ก็จะจารเกี่ยวกับหัวใจมหาเสน่ห์ค่ะ บนโยนีก็อิทคมะนะคะ หัวใจมหาเสน่ห์แล้วก็จารเกี่ยวกับหัวใจหญิงหัวใจชายค่ะ นี่นะคะ เครื่องรางสองชนิดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้องาค่ะ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนปลัดขิกนะคะที่เป็นเนื้อ มะยมตายพายนะคะ ไม้มะยมตายพายตอนนี้ทางร้านปิดหมดไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่โยนีไม้มะยมตายพายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอักขระรอยจารเต็มตัวแบบนี้เลยนะคะ ชัดเจน สวยงามค่ะ แต่ถ้าแอดมินจะให้เข้าคู่นะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นไม้ละมุดสีดาค่ะ นี่นะคะ ที่จะพอเข้ากันได้นะคะ ก็จะเป็นไม้ละมุดสีดาค่ะ ท่านใดมีปลัดขิกไม้มะยมนะคะ ต้องคู่กับโยนีไม้มะยมนะคะ สวยมากๆ อันนี้จะเป็นปลัดขิกไม้ละมุดสีดานะคะ แล้วก็โยนี ไม้มะยมตายพายค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาให้ชมประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับปลัดขิกและโยนี อยู่บ้างแอดมินก็จะพยายามแวะมาทักทายนะคะนำเครื่องรางต่างๆ ของวัดหูช้างค่ะ มาให้พี่ๆได้ชมค่ะ ท่านใดอยากชมแบบไหนนะคะ หรือสนใจเครื่องรางแบบไหนสามารถคอมเมนต์บอกแอดมินได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินมีเวลาก็จะนำมาให้ชมเรื่อยๆค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่ ชอบเบี้ยแก้นะคะ ชื่นชอบเบี้ยแก้ยุคเก่าๆตอนนี้รอนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีเข้ามาเลยค่ะ ก็จะมีเป็นเบี้ยแก้รุ่นใหม่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นหุ้มเงินหุ้มนาคนะคะ ตอนนี้ของทางร้าน แล้วก็หุ้มตะกั่วค่ะ ถ้าเป็นยุคเก่าๆโค้ดเก่าๆตอนนี้ไม่มีเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้นะคะแอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พูดผิดพลาดประการใดแอดมินขออภัยด้วยนะคะ วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ